ในช่วงเวลานั้นน่ะแต่ละคนในพื้นที่เขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง
ตกเด้ตกเด้ ตกเด้
คือตอนแรกเราก็มองว่า
เอา ฝ่าไปฝ่ามาที่ละพี่มึง
ใช้ช่วงเวลาที่ น้องชมพู่เล่น YouTube เป็นคลิปสุดท้าย คือ 9:11 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม คือน้องน่าจะหายตัวไปหลังจากช่วงเวลานั้น แต่ก็มีป้าข้างบ้าน
พี่เดี๋ยวพี่มาพี่แป๊บนมให้อยู่
ที่บอกว่าไม่ใช่หรอก น้องชมพู่อ่ะหายตัวไปประมาณ
ให้พี่ทำ
ให้พี่นุ่ม
8 โมงกว่าๆเพราะป้ากลับมาบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงชาติเมื่อ 8 โมงเข้าไปทำกับข้าวกิน
พี่แป๊บนมให้อยู่ อย่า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  ปาดเบิดอะพี่น่า
ข้าวออกมาหน้าบ้านน่าจะสัก8 โมงกว่าๆเห็นว่าน้องสดิ้งเริ่มตามหาน้องชมพู่แล้ว
มาให้ พี่มาเดี๋ยวให้ ตีทำให้
งั้นหมายความว่าน้องชมพู่น่าจะหายตัวไปช่วง8
มาจะเอาแค่ตีไปที่
โมงกว่าๆนะนี่ค่ะช่วงเวลาก็ยังมีหลายข้อมูลยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจต้องรอฟังจากตำรวจก็แล้วกันว่าเป็นช่วงเวลาไหนกันแน่แต่คำถามที่ย้อนกลับมาก็คือแล้วตกลงลุงพล
ไป
วันที่ 11 พฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วงเช้าอ่ะ 7 โมงเช้าลุงพลอยู่ไหนกันแน่เพราะว่าข้อมูลที่ให้มาเหมือนกับว่าเอ๊ะ7
สิตกแตกสิตกแตก
โมงเช้าลุงพลอยู่หลายที่จังเลยลุงพลบอกอยู่ตรงนั้น
อืม อืม ไปหาหมอนหาหมอนเนี่ย
แต่มีคนเห็นลุงพลอยู่อีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะมาไล่เรียงกันดูหน่อยค่ะ
ซองมือหมอนนะหมอน เออไปซองมือเอาหมอนน่ะ แล้ว
คือลุงพล ยืนยันกับทีมข่าวว่า 7 โมงเช้า 11 พฤษภาคมกรีดยางอยู่ในสวนค่ะ ซึ่งพ่อแรม บอกว่า 9 โมงเช้า ยังเห็นอยู่ที่สวนยาง มีพยาน2 คนเป็นพยานคนใหม่เลยยืนยันกับทีมข่าวว่า 7 โมงเช้าเห็นลุงพลขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนอ้าวไม่ตรงกันแล้ว ในกอง
อีชมพู่นี่ลูกน้อง
ชาวบ้านกกตูม บอกว่าโทรหาลุงพล
ลูก
7:15
นึกว่าลูกลุงพลนะ
เพื่อให้มาดูมาซ่อม
แม่น
เครื่องที่แบบหยอดข้าวหุงข้าวอ่ะว่ามันมีปัญหา
เอาบ่พ่อมันไม่ได้สนใจเลยนะนกนกนกไปจับนกมาน้ำแม่นก
ในกล่องยืนยันว่าลุงพลมาหาที่บ้านตอน 7:30
สิตกแตก
ดังนั้นพอดูช่วงเวลาแบบนี้ค่ะช่วง 7 โมงถึง 7:30เนี่ยเอ๊ะทำไมลุงพลอยู่หลายที่อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
สิตกแตกของอ้าย โอ้ย นก